สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชาวนายุคใหม่
สวัสดีค่ะ ชาวนายุคใหม่
รายการที่เกิดจากแรงบันดาลใจที่อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้สามารถทำกินและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
ครูคะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
เราอยู่ที่โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยจังหวัดเพชรบุรี
ข้างหลังของเรานี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เรา
ต้องมาวันนี้
ถูกต้องครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับผม
อ่า ก็มาดูของที่ขึ้นชื่อที่นี่ที่ดอนขุนห้วยต้องสับปะรด
อ๋อครับถ้างั้นไม่ว่าเราไปกันเลยดีไหมครับ
อ่าเดี๋ยว อันไปพาไปหาผู้เชี่ยวชาญเพราะครูเองก็มาเรียนเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้อ่ะ
งั้นครูนำเลยค่ะ
โอเคครับถ้างั้นคุณนำเลยครับ
โอเคโอเคเอา
รู้สึกว่าเราจะต้องเดินผ่า
ค่อยๆห้ามยกขา
วงหนาม ห้ามยกขาใช่ไหมครับห้าม
ห้ามยกขาเหรอคะ
เออถัดไปถัดไป
ยกขา
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับโอ้อาจารย์เชิญข้างนอกหน่อย
ครับครับครับ
แสบหมดแล้วกว่าจะมาถึงโอ้โห
<laughs>
โอ้โห
นี่ยังดีนะครับ
เอา
นี่หนามน้อย
เชิญทางนี้เลยค่ะ
เชิญนะครับ
ครับ
เออ
เชิญนะครับ
ครับ
รู้จักกับท่านอาจารย์พนม
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ปรมาจารย์ด้านสับปะรดและนั่นน้องเพชร
ครับ ครับ
สวัสดีอีกทีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับส
ครับสวัสดี
ะ
วัสดีพี่เพชรนะครับแล้วอย่างนี้นี่จริงๆแล้วตัวอาจารย์เองครับศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสับปะรดเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วฮะ
ครับสวัสดีครับ โอ้สำหรับสับปะรดเนี่ย ผมคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็ก เพราะคุณพ่อผมเนี่ยเป็นเกษตรกร
โอ้ อ๋อ
เสร็จแล้วเวลาผมไปเรียนเนี่ย ผมก็ไปเรียนเรื่องพืชไร่ ซึ่งมีสับปะรดเป็นส่วนประกอบอยู่แล้ว พอออกมารับราชการครูผมก็ต้องทำฟาร์มสับปะรดของวิทยาลัย
อ๋อ
จนกระทั่งวันหนึ่งรัฐบาลมีโครงการดีๆ มาให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
คือติดอาวุธทางปัญญา
ค่ะ
ปรับวุฒิการศึกษาให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย
อืม
แล้วก็เอาอาชีพเข้ามาส่งเสริมด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงเกิดโรงเรียนสับปะรดขึ้น
อืม
โดยอยู่ในความดูแลของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรีครับครับ
ใช่โครงการอสกชไหม
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องโครงการอสกชเนี่ยครูได้คุยกับท่านผู้อำนวยการไว้แล้วเพ้ราะฉะนั้นเราไปฟังที่ว่าท่านพูดเรื่องโครงการนี้ว่าไง
ค่ะ โอ ค่ะ
ครับ
อสกชนะครับ เป็นโครงการที่เราจะเอาพี่น้องเกษตรกรมาเพิ่มวุฒิการศึกษา ผู้เข้ามาจะต้องมีวุฒิม สาม เข้ามานะครับ เราก็จะจัดหลักสูตรปวชหนึ่งร้อยสามหน่วยกิตร่วมกับภาคเอกชนพัฒนาหลักสูตร หาผู้เรียนนะครับ รวบรวมประเด็นปัญหาว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง ผลดีประการแรกนะครับ เขาจะได้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น ประการที่สองก็คือลดต้นทุนการผลิตต่อไร่ ประการที่สามก็คือผลผลิตนั้นตรงตามความต้องต้องการของผู้ซื้อ และนอกจากนี้เขายังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในกลุ่มนะครับ จนเกิดองค์ความรู้ใหม่ด้วยครับ แล้วครูอาจารย์ของเราก็ได้สามารถได้เรียนรู้ไปพร้อมกับชาวบ้าน
อื
แหมได้ฟังอย่างนี้น้องแป้งพร้อมที่จะเรียนแล้วค่ะ
ได้เลยครับ
แต่ว่าน้องแป้งได้วุฒิด้วยใช่ไหมคะ
ได้วุฒิด้วยแล้วไม่เสียงบประมาณอะไรเลยรัฐบาลส่งเสริมให้เรียนฟรีหมดเลยครับ
โอ้โห
งั้นงั้นไปเลยค่ะ
ใจเย็นใจเย็นแป้งใจเย็นก่อนรับรองนะว่าแป้งจะได้เรียนรู้เนี่ยถึงแบบสุดยอดลึกถึงแก่นแน่นอนแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้านะกับช่วงตะลุยแนวคิด
ค่ะวันนี้โอ้โหอุปกรณ์เราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะพี่การเมนูนี้ชื่อว่าเมนูอะไรคะ
เป็นขนมไรซ์เบอร์รี่ม้วน เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะเริ่มต้นด้วย
ค่ะ
อันนี้น้ำกะทินะคะ ข้าวไรเบอรี่ค่ะแป้ง
ค่ะ
อันนี้เป็นข้าวไรเบอรี่หุงสุกนะคะแล้วก็เอาไปบด เดี๋ยวตีให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตาล อ่ะใส่น้ำตาล
ค่ะ
ตอนนี้เขาเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะคะเรามาโรยหน้ากันเถอะค่ะ
อ๋อโรย
หน้าแรกเราจะเอาหน้าอะไรดีคะ
เอาฟักทองค่ะพี่
ขอเป็นฟักทองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูขนมไรซ์เบอร์รี่ม้วนของเรา
ค่ะแหมข้าวไรเบอรี่นี่ดีจริงๆนะคะทำเป็นข้าวก็อร่อยทำเป็นขนมก็ได้ ค่ะลองทำดูกันนะคะ
ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ผลิตโดยชาวนาไทยสั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
กลับเข้าสู่ช่วงตะลุยแนวคิดตอนนี้นะฮะก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มาเรียนรู้องค์ความรู้ที่อาจารย์ได้บอกเกริ่นไว้ตอนแรกแล้วว่าขั้นตอนที่เราจะเริ่มต้นทำการปลูกสับปะรดเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับผม
สิ่งแรกคือเราจะต้องเตรียมดินให้ดี สมัยก่อนเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเวลาเขาจะเตรียมดินเขาก็เผาแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีการพัฒนา เราจะไม่แนะนำให้เผาและไม่แนะนำให้ดันทิ้ง
ค่ะ
เพราะในต้นสับปะรดที่เหลืออยู่เนี่ยสิ่งเหล่านี้คือมรดก
อืม
ที่เราเอาขึ้นมาจากดินทั้งหมดเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นหลังจากเราจะรื้อเราเตรียมดินใหม่เนี่ยเราต้องฝังกลับมัน
กลับไปยังเก่าไม่เอาทิ้ง
โอ้
เพราะต้นสับปะรดเนี่ยในเนี่ยมันยังมีปุ๋ยอยู่มากมาย
อ๋อ
ยังมีความเป็นกรดเพราะสับปะรดเนี่ยต้องการดินที่เป็นกรด
ครับ
นะครับ เราก็ใช้รถ ใช้เครื่องมือพิเศษที่ปั่นใบได้ติดรถแทรกเตอร์เอามาปั่นให้แหลกเลย
อืม
ตัก
แล้วก็เอารถเนี่ยไถหมกเขาเรียกไถหมกต้องหมกไว้ระยะหนึ่งอย่างน้อยน่าจะหนึ่งเดือน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตรงเนี้ยจะทุ่นใช้ปุ๋ยเคมีลงมากมายเสร็จแล้วเราก็เปิดมันเราเรียกว่าแปรมันขึ้นมา
อ๋อไถแปร
นะครับไถแปรขึ้นมา
แล้วหน่อพันธุ์ล่ะครับเราจะเตรียมยังไง
หน่อพันธุ์เนี่ยเราจะต้องหลังจากที่เราหักหน่อเนี่ยนะฮะออกหน่อมาเนี่ยเราจะต้องทำการคัดเป็นขั้นตอนที่เกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่มักจะติดปัญหาตรงนี้ไม่ค่อยคัด
อืม
ยังไงคะ
อ๋อแล้ว
คัดหน่อให้เป็น step ครับคือมีใหญ่มีกลางมีเล็กแต่เวลาปลูกเราต้องแยกครับใหญ่ก็คือโซนหนึ่ง
อืมฮึ อ่าใหญ่กลางเล็ก อืมแยกร่องแยกแปลงกันให้ชัดเจน
ครับผมว่าใหญ่คือจุดหนึ่งกลางหน่อขนาดกลางคือโซนหนึ่งแล้วก็หน่อขนาดเล็กโซนหนึ่ง
แล้วหน่ออันเนี้ยเราจะเก็บไว้ปลูกของเราเองได้ไหมเพราะดูแล้วต้องสองสามเดือนเนี่ย
ไม่มีปัญหาเขาก็จะเอาไปมัดแล้วก็คว่ำไว้ในร่มพอคว่ำแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาพวกป้องกันเชื้อรา
อ๋อ อืมครับครับ
ป้องกันพวกเพลี้ยต่างๆเนี่ยมาฉีดไว้เพื่อรักษาหน่อ
ป้องกันไม่ให้เข้าไปโอ
ค้รับในในในพื้นที่มากๆอย่างเช่นทำสับปะรดร้อยไร่เนี่ยเขาก็จะไม่ปลูกพร้อมกันหมดทั้งร้อยไร่เอาไปแปลงละยี่สิบไร่เป็นห้าชุด
มีหลายแปลงอืม อืม
ครับ
หมุนเวียนกันอย่างนี้ครับสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
เดิมๆจะปลูกอยู่ ห้าพัน หกพัน ต้นต่อไร่เดี๋ยวนี้เราส่งเสริมให้ปลูกอย่างน้อย
อืม
แปดพันห้าร้อยต้นขึ้นไป
โอ
โอ้หนาแน่นขึ้น
จน้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นต่อไร่
หนาแน่น
ครับผม
เพราะ
หนาแน่น
มันจะทำให้การใช้ที่ดินเนี่ยเกิดความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุดเลยเดี๋ยวจะพาพวกเรา ต่อไป
ค่ะ
ดูแปลงที่เราเอาหน่อมีการคัดอย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ยแล้วไปดูการเจริญเติบโตของมัน
อืม ไปที่ไปปลูก อ
ค่ะ
ืมสุดยอดเลย
สมบูรณ์มากเลยครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไหมครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะไปทางไหนครับอาจารย์
ครับทางนั้นทาง ทางไหนครับ
ครับ
ออกนี้ไหม
อ่าทางนี้เลยครับตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนที่เราจะปลูกละ
โอ้ได้ลงมือปลูกแล้ว
อืม
ระยะการปลูกเราเห็นว่า
ครับ
ระยะระหว่างแปลงของเขาเนี่ยประมาณเจ็ดสิบเซน
ครับผม
กลางร่องเนี่ยสี่สิบห้าถึงห้าสิบ
อืม
อืม
แล้วแนวปลูกของเขาระยะปลูก
ระยะต้น ระยะต้น
เราเรียกว่าระยะลูกระนาด
ครับผม
จะอยู่ที่ประมาณสามสิบเซน
สามสิบ
ถ้า
อืม
สี่สิบห้า
อัตรานี้ปลูกสองแถวคู่จะต้องได้ แปดพันห้าร้อย ต้น
ครับผม
ต่อไร่
ครับ
ซึ่งเป็นอัตราที่เหมาะสม
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
การปลูกจะต้องปลูกให้ลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน
ความลึกนะครับความลึก
อืม ความลึกในการ
ครับ
อืม
ความลึกในการฝังหน่อลงไปใช่ไหมครับ?
ไม่งั้นมันจะล้มพอฝนตกหนักๆมันจะล้มเราจะเห็นว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาปลูกทำไมเขาเอียงเอียงทำไมบางคนปลูกตรง
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าถ้าหน้าฝนชุกๆเนี่ยบางทีต้องเอียงเพราะเราจะไม่ให้น้ำขังมากเดี๋ยวมัน
อืม
ยอดเน่าแล้วต้องเอียงเพื่อให้มันมันน้ำขังลงไปแล้วมันจะลินออก
ก็
ค่ะ
แต่ถ้าหน้าแล้งเนี่ยเราปลูกมันตรงๆอย่างเนี้ยได้
คือต้องแล้วแต่พื้นที่ อ๋อครับ
นะครับเอาละครับผมว่าตรงนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการดูแลรักษา
อ๋อมี
อา
ในแปลงต่อไป
อีกมีมีให้ดูให้เรียนรู้ต่ออีกครับผม
อ่าแปลงรักษาไปจนถึงบังคับผลเลยครับ
ครับผม
ครับ
โอ้โฮ
ครับ
อ๋อไป ทางไหนออกนี้เลยเหรอ
ครับออกทางนี้เลยครับ
ครับ งั้น
ผม
ลุยเลยฮะ
แปลงนี้เนี่ยเป็นแปลงที่เราจะต้องดูแลรักษากันต่อไปหลังจากเราปลูกเขาเข้ามาแล้วเนี่ย อันดับแรกเราจะใส่ปุ๋ยก่อน
ค่ะ
คือให้อาหารกับเขา
ครับผม
นะครับทีนี้วิธีการใส่ปุ๋ยเนี่ยอันดับแรกเลยต้องคำนึงครับเราจะใส่เมื่อไหร่
อืม
ใส่เมื่อ สับปะรดเนี่ย
ค่ะ
เขาเริ่มรัดตัวรัดตัวก็หมายถึงเริ่มแตกใบแล้วแสดงว่ารากเดินแล้ว
อ๋อ
แล้วสังเกตยังไงคะถึงว่าแตก
อ่ารากเขาเดินเราจะเห็นว่าใบเขาชูขึ้น นะครับใบเขาชูขึ้นเมื่อกี้เราเห็นปลูกใหม่ๆเนี่ยเขาจะโทรม
สดใส สดใสแตกใบใหม่อืมเหี่ยวๆครับผมครับ
ค่ะ
อันนี้แสดงว่ารากเขาเดินแล้ว
ครับผม
เขาพร้อมที่จะกินอาหาร
ซึ่ง
เราก็จะเอาปุ๋ยใส่ให้เขาเราต้องให้ปุ๋ยครบสูตรสามตัว
ครับ
แล้วมีอัตราส่วนสามต่อหนึ่งต่อสี่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม อย่างที่เราเห็นเนี่ยสิบห้า ห้า ยี่สิบ
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วใส่ให้ถูกที่ใส่ให้ถูกที่ก็คือ ใส่ที่กาบใบล่างใบสับปะรดเหมือนรางน้ำ พอได้น้ำค้างเช้าๆมันไหลลงมา
ค่ะ
แล้วลงโอ่งในโอ่งเนี่ยจะมีรากโอ่งก็คือสะโพกสับปะรดจะมีรากอากาศอยู่เขาจะกินได้เลยปริมาณการใส่ต้องใส่ให้เหมาะสมด้วยในปริมาณต้นละสิบกรัมแสดงว่าปุ๋ยถุงหนึ่งห้าร้อยกิโลเราต้องใส่สับปะรดได้ ห้าพัน ต้นทีนี้เราจะใส่ครั้งที่สองอีกทีเนี่ยก่อนบังคับผลสักสองเดือน
ในเมื่อเรานับอายุไม่ได้
ครับ
เราจะดูใบยังไงว่าเออเราเราเราจะต้องให้ปุ๋ยแล้วนะเพื่อจะอีกสองเดือนเราจะไปบังคับนะครับอาจารย์
อืม
ครับเอาละครับมาดู
อืม
อืม
คุณเห็นใบนี้ไหมครับ
อ่าครับผมอ่า
ค่ะ
เป็นปล้องใช่ไหมฮะ
เนี่ยอ๋อ
แสดงว่าตรงนี้ยังไม่ได้ปุ๋ยเลย
อ๋อ
โอ้
นี่พอเขากินปุ๋ยมาใบมันจะป่องเดี๋ยวเราจะไปดูระบบการให้น้ำทุกครั้งที่ใส่ปุ๋ยเสร็จ ถ้ามีระบบการให้น้ำสมบูรณ์
โอ้
อืมสุดยอดสุดยอด
อ่าปุ๋ยละลายกินเลย
ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นต้องไปดูระบบให้น้ำก่อน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหทุกคนคะตรงนี้มันชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
อาจารย์คะตรงนี้ใช่ไหมคะที่คือแปลงที่ให้น้ำ
ครับคือระบบการให้น้ำในสับปะรดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเรามีระบบน้ำเนี่ย เราสามารถที่จะทำสับปะรดสมัยใหม่คือวางแผนเลย เราจะปลูกเมื่อไหร่จะฉีดยา
ครับ
กำจัดวัชพืชเมื่อไหร่จะใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่ จะไปบังคับผลได้เมื่อไหร่
โอ้
จะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่เนี่ยมันกำหนดวันได้หมด
ครับผม
เอ๊ะอาจารย์คะแล้วเรื่องการบังคับผลล่ะคะ
เรื่องบังคับผลเนี่ยสำคัญเพราะการบังคับผลเนี่ยเราจะทำให้สับปะรดในแปลงของเราเนี่ยออกผลพร้อมๆกันหมดเลย
อืม
เพื่อสะดวกในการเก็บเกี่ยว
ค่ะ
นะครับการบังคับผลเนี่ยสองวิธีที่เราทำกันอยู่หนึ่งเราใช้ของเหลว
ค่ะ
เขาเรียกว่าน้ำยาอีทิฟอนอีกตัวของแข็งก็คือแก๊สนะแก๊สถ่านแก๊สเนี่ย เขาเรียกแคลเซียมคาร์ไบด์ นะครับเป็นผงแก๊สนะครับแล้วเราก็เอามาหยอด ทีนี้เราต้องดูสับปะรดเนี่ยมันพร้อมจะหยอดได้ไหม ดูหนึ่งอายุต้องได้
ค่ะ
ครับ
นะฮะแปดถึงสิบเดือน
อ๋อ
น้ำหนักสับปะรด สองจุดห้า ถึง สาม กิโล สะโพกต้องใหญ่หลังบังคับผลเสร็จแล้วเนี่ยทิ้งระยะไว้เวลาเวลาไว้ประมาณห้าเดือน
โอ้อย่างนี้อีกห้าเดือนก็แปลว่าเราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูการเก็บเกี่ยวครับ
ได้เลยครับ
โอ้โหอาจารย์คะตอนนี้พวกหนูมีสับปะรดคนละลูกในมือเลยเรามาดูเรื่องอะไรคะตรงนี้
ครับเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวสับปะรด นะครับปกติแล้วสับปะรดที่ปลูกในบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่ตลาดใหญ่สองตลาดคือหนึ่ง ตลาดผลสด สองตลาดโรงงานทีนี้การซื้อขายสับปะรดเนี่ยเราดูที่เนื้อตลาดผลสดกับตลาดโรงงานเนี่ยเนื้อจะไม่เหมือนกัน ถ้าตลาดโรงงานเขาจะเน้นไปที่ไม่ต้องหวาน
ครับผม
นะครับ ออกเปรี้ยว แต่สับปะรดผลสดเน้นความหวานเราจะสังเกตดูนะครับขออนุญาตว่า อย่างลูกนี้
โอ้
อันนี้คือ
ความสุกที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ดูจากตรงไหนอาจารย์
ดูจากเนื้อสีเหลืองเนี่ยฮะนี่ยังขาวอยู่ ลูกนี้ความหวานก็จะยังไม่ดี นะครับถ้าส่งโรงงานก็อาจจะมีปัญหา ลูกนี้ก็จะมีความสุกเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะสุกมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โรงงานก็ยังพอโอเคยังซื้อ มาลูกนี้ปุ๊บเราจะเห็นว่า เริ่มสุก แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละอย่างนี้ส่งตลาดผลสดได้แล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีคนนิยมกินสับปะรดถ้าผลสดต้องฉ่ำ
แบบนี้
เขาเรียกแปะเนื้อหนึ่งแปะเนื้อหนึ่งนี่ราคาสูงแล้วน้ำหนักดีด้วย
อาจารย์คะอย่างนี้ตอนที่เราไปเก็บเกี่ยวค่ะมันยากไหมคะ
ไม่ยากหรอกครับดูลักษณะภายนอกสับปะรด ถ้าสับปะรดแก่เขาบอกตามันเปิดก็คือมันจะมีกีบเลี้ยงหุ้มดอกอยู่ตรงเนี้ยเปิดออก แล้วตาจะแบนราบขยายออกเต็มที่ร่องตาก็จะตื้นลง เสร็จแล้วที่สำคัญคือบางทีมันขึ้นสีให้เราเห็น ถ้าเป็นฤดูแล้งนะครับก็อาจจะดูมีสีเหลืองไล่ขึ้นมาแบบลูกทางนู้น แต่ถ้าเป็นฤดูฝนไม่ได้ฤดูฝนเนี่ยเราจะดูตามันจะขึ้นมัน ขึ้นมันอย่างนี้ขึ้นมันมาสามสี่แถวเนี่ยขึ้นมันมามันก็จะสุกอยู่ประมาณเนี้ยไอ้ที่ด้านๆอยู่ก็ยังไม่สุก
ยังไม่สุก
ยังขาวอยู่
น้องไปให้อาจารย์ค่ะช่วยบอกนะคะว่าทำไมเกษตรกรถึงให้ความสำคัญในขั้นตอนต่างๆในการเนี่ยค่ะปลูกสับปะรด
คือการทำสับปะรด ผมบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ย เขาทำส่งโรงงานเนี่ย โรงงานจะเรียกเขาว่าลูกไร่ ผมจะสอนเลยว่าต่อไปเนี่ยเกษตรกรเป็นลูกไร่ไม่ได้แล้วจะถูกเขาไล่ตลอดต่อไปเกษตรกรต้องเป็นนักธุรกิจคุณต้องคิดว่าทำกำไรให้มากที่สุดในการปลูกสับปะรดในแต่ละรอบเนี่ยคุณต้องมีกำไรสูงสุดเลยเพราะฉะนั้นกำไรสูงสุดตรงนี้คือคุณจะต้องเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้ได้แล้วก็พัฒนาคุณภาพของสับปะรดให้เป็นอย่างนี้
แล้วในมุมมองของพี่เพชรล่ะคะ
เพราะการทำหกขั้นตอนที่ทางอาจารย์สอนนะครับเราจะได้ผลผลิตที่ดีฮะมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคครับและเพิ่มรายได้กับพวกเราด้วยครับ
นี่คือสั้นๆกระชับได้ใจความเลยนะ แล้วถ้าในมุมมองของคุณครูล่ะฮะ
เอ่อตอนนี้อาชีพการเกษตรเนี่ยนะนะวันนี้รายการเราชาวนายุคใหม่ เรากำลังจะบอกว่าการทำเกษตรเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเราต้องเป็นชาวนามืออาชีพ
ครับ
ชาวไร่สับปะรดมืออาชีพนะเกษตรกรมืออาชีพ
ครับ
แล้วก็จะเอาชีวิตรอดได้
ครับ
อืมอันนี้สำคัญมาก
ครับ
ต้องเลยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เห็นมันเหลืองฉ่ำอยู่ข้างหน้าเลยครับ
อยากชิมจุงเลย
อ่าเดี๋ยวจะให้พวกเราลองทดสอบ
โอ้เสร็จแล้วค่ะอันนี้ หนูชิมเลยค่ะ
ไม่เกรงใจนะครับ
เป็นไงบ้างเฮ้ย ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า หวานมากจริงๆและวันนี้นะครับพวกเราทุกคนนะฮะก็ได้ชิมสับปะรดหวานๆอร่อยๆได้องค์ความรู้จากอาจารย์แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าองค์ความรู้ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ารับสำหรับแฟนๆรายการที่มีคำถามสงสัยถามคุณครูมานะฮะช่วงหน้าได้ดูคำตอบแน่นอนกับช่วง
รอบรู้รอบด้าน ค่ะพี่การคะครัวบ้านบ้านของเรากลับมาอีกครั้ง
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นเมนูอะไรคะพี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ค่ะ
หอยแมลงภู่ค่ะ
ผู้
ผัดเผ็ดค่ะ
โอ้โห จัดเลยค่ะพี่
ช้อนครึ่งช้อนครึ่งช้อนช้อนช้อนอ๋อ
กระเทียมแล้วก็อะไรคะพี่
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ครึ่งช้อนพอค่ะจะได้ไม่เผ็ด
เยอะไหม
จุ๊ หอยค่ะหอย ต่อไป
น้ำปลาไหมคะ
น้ำปลาช้อนหนึ่ง
น้ำปลาช้อนหนึ่ง
จ้ะ อ๋อซอสหอยครึ่งช้อน มะกรูดค่ะ
มะกรูดค่ะ
อืม ปิดท้ายด้วยพริกนะคะ
ใส่โหระพาลงไปเสร็จแล้วก็ต่อด้วยพริกเนาะ
จ้ะ อุ้ย ข้าวค่ะ
ข้าวนะคะ นี่ใส่ไปเลย
คลุกเคล้าให้เข้ากัน ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูข้าวไรซ์เบอร์รี่หอยแมงภู่ผัดเผ็ด ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ผลิตโดยชาวนาไทยสั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
กลับเข้าสู่ช่วงรอบรู้รอบด้านนะฮะและรอบนี้นะครับผมก็จะเป็นช่วงของคุณครูแล้วครับสำหรับคำถามที่แฟนๆรายการนะครับเขามีข้อสงสัยถามมาครับซึ่งคำถามแรกของเราก็คือ
รอบรู้รอบด้าน
ตอนนี้บ้านผมบัวกำลังระบาดหนักเลยครับ ข้าวผมเนี่ยเป็นนาดำอายุประมาณ สี่สิบสาม วันเพิ่งมีบัวลงนาของผมเนี่ยไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะครับเลยอยากจะขอคำแนะนำว่าควรทำอย่างไรดีและพอจะมีทางแก้ไขไหมครับ
อ่าไอเรื่องแมลงบัวเนี่ยนะมันจะระบาดในช่วงเนี้ยช่วงที่มีอากาศนะอากาศเปลี่ยนแปลงแต่บัวเนี่ยมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันไปดูดกินน้ำเลี้ยงในต้นข้าวแล้วผมจะปล่อยเชื้อไว้ซึ่งเป็นกลุ่มโปรโตซัวนะจะทำให้เกิดโรคหลอดหอมในต้นข้าวคือมันจะหักเปาะในเมื่อเรารู้แล้วนะว่าในช่วงนี้มันมีการระบาดปุ๊บเนี่ยต้องกำจัดตัวแก่ถ้าเป็นยาเคมีก็ไปถามร้านขายยาว่ายากำจัดบัวอย่าไปบอกเอายาฆ่าแมลงต้องระบุชนิดแต่ถ้าเกิดว่าใช้ชีวพันธุ์ก็ใช้บิวเรียหรือเมตาไลเซียมถ้าเกิดว่ามันเป็นมากแล้วเนี่ย
ค่ะ
การแก้ปัญหา ในเรื่องของบัวเนี่ยต้นเดิมนะเสียแน่ๆเมื่อฉีดยาช่วยแล้วก็อาจจะต้องเสริมในเรื่องธาตุอาหารและน้ำเข้าไปเพื่ออาจแตกหน่อใหม่
อืม ค่ะ
นะก็จะทำให้ปริมาณของผลผลิตไม่ลดมากเกินไปแต่อายุจะเลื่อนนะอายุข้าวจะเลื่อนไปอีกหน่อยครับผม
อืม ค่ะ เอาละค่ะ มาดูคำถามที่สองกันบ้างนะคะ ก็ถามมาครูคะแล้วคำถามนี้มีรูปมาให้ดูด้วยนะคะ นี่
อืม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 
ค่ะเขาถามว่าข้าวเป็นโรคอะไรครับ แล้วแก้ยังไงครับ ตอนนี้ข้าวตั้งท้องแล้วด้วย
อืมอ่าเหมือนอาการที่บ้านครูเลยนะครับตอนนี้หนอนใบขาวเราจะต้องอ่าใช้สารเคมีที่กำจัดหนอนหรือใช้ชีวพันธุ์ในกลุ่มของ
ค่ะ
บี ที
บี ที
อ่าและบิวเรียแต่หนักตอนนี้เอา บี ที ก่อนเลยเพราะ บี ที นี่แบบฉุกเฉินนี่ต้องใช้บี
ค่ะ
ที ก่อนเพื่อกำจัดตัวหนอนเพราะบิวเรียเนี่ยการตายของเขาจะช้าก็คือตั้งแต่ สามถึงสิบห้า วันแต่บี
อืม
ที ปุ๊บฉีดไปกินปั๊บรุ่งขึ้นตายเลยนะหลังจากนั้นนะเมื่อเราฉีดยากำจัดหนอนหมดแล้วปั๊บ
ค่ะ
มันกินใบขาวมาเลยไม่มีแม่ครัวไม่มีคลอโรฟิลเพราะนั้นต้องพยายามใช้ธาตุอาหารคือเพิ่มปุ๋ยให้เขาในการสร้างในเซลล์ส่วนที่เหลือนะแล้วสังเกตต่ออีกนิดนึงถ้าเกิดมีอาการของเชื้อราเข้า
ค่ะ
ต้องใช้ยาป้องกันเชื้อราช่วยด้วย
อืม
ถ้าเป็นยาเคมีก็ไปดูตามร้านค้าแต่ถ้าเป็นชีวพันธุ์ก็คือใช้ ไตรโคเดอร์มาเอามาฉีดพ่นหลังจากนั้นข้าวพวกนี้จะถูกทำลายต้นสัดส่วนมากให้ ดูน้ำในสภาพที่น้อยลงถ้ามีหนอนต้องเอาน้ำให้น้อย
ค่ะ
ต้นจะได้แข็งนะพอกำจัดหนอนเรียบร้อยปุ๊บเอาน้ำเข้าเพิ่มปุ๋ยเพิ่มธาตุอาหารโดยเฉพาะไนโตรเจนเพื่อสร้างโคลอโรฟิลให้เขาสร้างอาหารเลี้ยงต้นได้ต่อจะทำให้ผลผลิตลด ลดลงไม่มาก
ครูคะแล้วต้องมาสงสัยที่เขาถามมาว่าแล้วช่วงที่ข้าวตั้งท้องอะมันจะมีผลเสียไหมคะ
นะ มีผลแน่นอนนะถ้าข้าวตั้งท้องปั๊บไม่มีแม่ครัวปั๊บไม่มีอาหารสะสมจะทำให้รวงลีบเยอะเพราะนั้นต้องพยายามช่วยรักษาและแก้ให้เขาสามารถสร้างโคลอโรฟิลขึ้นมาให้ได้
ครับผมก็ถือว่าไขข้อสงสัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอ๊ะแล้วแป้งคะถ้าแฟนๆทางบ้านที่ดูรายการอยู่แล้วเขาอยากจะสอบถามมีข้อถามข้อสงสัยหรือว่าอยากจะดูรายการของเราย้อนหลังต้องทำยังไงคะ
นี่แค่ะเข้ามาที่ Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube พิมพ์ค้นหาคำว่าชาวนายุคใหม่ค่ะ ก็จะเจอเราเลย ถ้าเกิดว่ามีคำถามข้อสงสัยนะคะ inbox เข้ามาถามที่แฟนเพจหรือว่าเขียนนะคะ ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างเลยค่ะ
อืมแล้ววันนี้นะครับผมพวกเราทั้งสามคนนะครับก็นอกจากจะได้กินสับปะรดหวานๆอร่อยๆแล้วนะฮะก็ยังมีองค์ความรู้ที่สามารถเริ่มต้นปลูกสับปะรดได้เลยทันทีเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับทางรายการของเราก็จะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆครับผมเป็นเสื้อชาวนายุคใหม่มามอบให้กับทั้งพี่เพชรนะครับผมแล้วก็ทั้งอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะนี่เลย
ผมนี่เลยครับ ชิง มามอบให้เลยครับ
ครับ
ฟิง
พี่เพชรกับอาจารย์คะ น้องแป้งนะคะมาถ่ายวันนี้นะคะ เห็นไร่สับปะรดนี่เยอะแยะมากเลย เราขายทันด้วยเหรอคะ
ทันครับ เพราะว่าสับปะรดเนี่ย นอกจากเราไปทานเนื้อทานสดๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรายังเอาไปประกอบอาหาร เอาไปแปรรูป
โอ
เพื่อ้เพิ่มมูลค่าของสับปะรดได้อีกมากมายเลยครับ
แปรรูปเหรอครับถ้าอย่างนั้นนะฮะหมายคิดว่าเราคงต้องเรียนรู้ขอเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ต่อเนื่องในเรื่องของการแปรรูปเลยนะฮะ
ครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะพาไปครับ
อือหือ
อาทิตย์หน้าเรามาอีกนะคะครู
อืมยินดีเลยเพราะ
ถูกต้องนะครับผม
ครับ
ว่าการเรียนรู้เนี่ยต้องให้ครบสาย
ครับผม
นะตอนนี้ผลิตแล้วนะเพราะนั้นจากทุกวันนี้ขายผลสดขายโรงงานและอาจารย์บอกยังมีแปรรูปอีกน่าสนใจมาก
ใช่เลยครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะสัปดาห์หน้าต้องห้ามพลาดกับรายการชาวนายุคใหม่เพราะว่ารายการชาวนายุคใหม่เป็นรายการที่ทุกคนต้องดูและเมื่อดูแล้วนะผมก็อย่าลืมอุดหนุนผลผลิตของเกษตรกรไทยกันด้วยนะครับ วันนี้นะพวกเราก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปแล้วกับรายการชาวนายุค
ชาวนายุค
ยุคใหม่
ใหม่ สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
บ
ะ
เดี๋ยวนี้เราส่งเสริมให้ปลูกอย่างน้อย แปดพันห้าร้อย ต้น มันจะทำให้การใช้ที่ดินเนี่ยเกิดประโยชน์มากที่สุดเลย
โอ้
ในการปลูกสับปะรดในแต่ละรอบเนี่ยคุณต้องมีกำไรสูงสุด กำไรสูงสุดตรงนี้คือคุณจะต้องเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้ได้
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาคุณภาพของสับปะรด
ครับผม
ให้เป็นอย่างนี้